นะครับเขาคล้องมือคล้องตีนเขาก็เลี้ยวเองนะครับ นะครับเวลาเดินไปหารถก็ยกต่ำๆจักหน่อยนะครับ แล้วเวลาค่อยๆที่ฮอดรถเขาก็ค่อยๆชูขึ้นชูขึ้นพอจะบิดขอบเขาก็หักหัวลงปั๊บ แล้วก็ปล่อยเลยนะครับผม ตัวนี้ อ่าปล่อย นะครับผม ถือว่าโอเคนะครับผมผมว่า ตอบโจทย์กับเกษตรกรรายย่อยนะครับหรืออาจจะเป็นรายใหญ่ก็ได้นะครับที่ว่ารถเขาบ่ถึงรถใหญ่ๆเขาบ่ถึงแต่ เขาขีบใส่เพียงแค่ว่าพวกรถร้อยสิบห้าพวกอีแตนพวกนี้ก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับผม ก็เฮ็ดให้ดีเท่าที่เฮ็ดได้นะครับผม
นะครับมาติดคีบนะครับเด้อ นะครับ
ย่างไปเรื่อยๆก็ มันแม่นเขาแบ่งที่กันแล้ววันนี้ของนั่นเจ้าของมันที่ถูกพี่น้องเขาถม
ติดคีบ ครับครับ นี่ก็จะเป็นคีบที่สิบห้าแรงนะครับสีส้มนะครับ หัวสีเขียวอยู่ที่อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิชัยภูมินะครับกสิมาอีกอยู่นะครับผมว่าเกษตรเกษตรสมบูรณ์นะครับติดยันมาปากคีบเพื่อกันนะครับ แล้วก็เพิ่นสร้างผ่านฝุ่นมันตัวหนึ่ง ตัวนี้ ก็จะเป็น สี่สิบห้าแรงนะครับตัวนี้ แต่ว่าหมู่บ้านเดี๋ยวต้องถามพ่ออีกทีหนึ่งนะครับผมลืมชื่อหมู่บ้าน นะครับตัวนี้ เป็นคีบ two in one เอ้ยบ่แม่น two in one นะเป็นคีบคีบโดดๆนะครับเพราะว่าทางนี้ ทางอำเภอบ้านแท่นเพิ่นมีแต่อ้อยนะส่วนมากเลยนะครับแทบทุกหลังเพิ่นเฮ็ดอ้อยนะครับแล้วก็ คีบก็ส่วนมากก็เป็นงานครอบครัวไปแล้วนะครับ ก็คือมีอ้อยผู้เวลาบ่หลายไร่ผู้ละสี่สิบห้าสิบไร่จังซี่ก็ใช้คีบลักษณะแบบนี้ผมว่าก็ ตอบโจทย์ดีกันนะครับผม ไม่แพงมากนะครับแล้วก็เอามาใช้งาน ในครัวเรือนเฮานะครับผมตัวนี้ ก็ติดมาแล้วสามคันนะครับผมสำหรับเดือนมหันก็ติดไปแล้วก็ขึ้นเดือน เมษาเมษาก็น่าจะประมาณนี้คันแรกนะครับ นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ที่สี่ป่ะพี่น้องเดือนเมษาเป็นคันแรก คันที่สองก็อยู่ชัยภูมิ นะครับแล้วก็ ก็จะไปทางกาฬสินธุ์อีกแล้วก็ศรีสะเกษอีกนะครับ เมษาน่าจะประมาณสี่คันนี่ครับนี่คันแรกของเมษานะครับเมษาสี่คันนะครับผม แล้วก็แนวยงมันอีกเพียบนะครับ ฮะ แม่นบ่ เอามื้อนั้นเขาติดวันที่เท่าไหร่ แม่นบ่เออนั่นล่ะ อืม นะครับ ห้องน้ำทั้งไหนพ่อ เพี้ยนพุ่นแม่นบ่เออครับครับ บ้านหยังพ่อบ้านนี่ บ้านหนองยาป้องอำเภอบ้านแท่นนะครับผม บ้านหนองยาป้องนะครับ เอฟ ซี อืม ตำบลหนองคูนะครับผู้ใดอยาก เบิ่งก็มาเบิ่งได้นะครับผม นะครับคีบนะครับเด้อเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันหน้าติดคีบนะครับพี่น้องเด้อ กะประมาณคันนี้ก็รู้สึกว่า สิเร็วกว่าอยู่
ปกติอยู่นะครับผมคันนี้ไฟก็ได้นะครับบ่ค่อยมีปัญหาอย่างไร กะเกียบสี่ชั่วโมงคือเก่าล่ะพี่น้อง ต่อคันนะครับผม นับตั้งแต่ขนของลงไปจนเก็บเครื่องมือหมดแล้วครับรวมเวลาแล้ว แล้วก็สิไปรีวิวนะครับผม มีอ้อยคีบอยู่นะพ่อเนาะ มีอ้อยคีบให้เบิ่งอยู่นะครับกะที่ได้ไปรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง จากเล็กจากน้อยแล้วก็ที่เดินทางกลับ ภูมิลำเนาโคราชบ้านเองนะครับผมอำเภอคง พุ่นละครับผมบ้านดอนกลางพุ่นละครับผู้ใดอยากไป เบิ่งงานไปได้นะครับเด้อ อยู่ที่ดอนกลางตำบลหนองมะนาวอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา นะครับผมลานมะลานย่าโมนะครับ <laughs> นะครับผม เอออยากส่งหยังมาให้กับส่งนะครับเด้อเพื่อลืม <laughs> เออ <laughs> เบอร์โทรก็มีในคลิปละ นะครับกะสวยๆเหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้ตีกระบอกคู่ให้นะครับปากคีบ ตีกระบอกคีบกระบอกดึงใหญ่นะครับเดินระบบสายให้สวยงาม นะครับมองได้มันซึมมันหยังกะพี่น้องกะขันเติมให้ผมเลยนะครับระวังใส่งานไปกับพี่น้องพอมันหลายจุดเชื่อมต่อพี่น้องเวลามันซึมมันหยังจะพี่น้องกะเบอร์สิบเก้าขันนะครับเอาเบอร์สิบหกล็อกไว้นะครับ นั่นแหละเบิงเบิงไปน้ำใส่งานไปน้ำ นะครับมันเป็นของใหม่นะครับไม่ใช่ของมือสองนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผม ผลงานดูได้ที่นะครับนี่ อู่ไพฑูรย์การเกษตร
ล็อกตัวใดกัน ล็อกล็อกตัวน้อยสิ
นี่กะ เบอร์โทรนะครับโทรได้สองเบอร์นะครับ ช่อง YouTube TikTok เพจชื่อเดียวกันเบิดเลยนะครับผม เข้าไปเบิ่งได้นะครับสำหรับผลงานของเขามีให้เบิ่งหลายนะครับ ตัวนี้ก็สิล็อกหลังคาให้พอนะครับผมนี่ โอ้ผู้ใดก็โทนสีมาตรฐานเถอะวะ ลูกชิน สีดำไม่มีเหรอ เอาสีนี้เลยใช่ไหม โอ้โหเหมือนนกแก้วนกขุนทองเลย นะครับเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวสิไปยกให้พี่น้องเขาเบิ่งกระบอกใหญ่นะครับตัวนี้ ปีก ปีกซี่เบิดนะครับผมตัวนี้คีบผมใส่ปีกซี่ให้เบิดนะครับผม อาร์มกับเป็นซี่ อาร์มคู่กันเบิดนะครับอาร์มกับอาร์มตัวอาร์มนะครับผมอาร์มซี่คู่ อาร์ม อาร์มหนึ่งอาร์มสองมีปีกให้พร้อมนะครับ เพจยึดน็อตสี่ตัวหกหุ่นนะครับผมเบอร์ยี่สิบแปด นะครับตัวนี้ก็จะยึด นะครับนับจากนี้มาสี่สิบเซนนะครับพอนี้ ครับ แทงมุมให้พร้อมนะครับ ดามให้ทุกจุด เติมหัวอัดระเบียให้เบิดนะครับผม นี่ก็ทดสอบนะครับงับงับตัวนี้งับงับ น้ำมันยังไม่เดินนะครับ มันบ่แม่นดอก <laughs> ต่อไหมต่อไหม นะครับ เดี๋ยวลองต้องลองระบบน้ำมันก่อนพี่น้อง
โอ้
โอ้มันทันได้ขันเนาะ
กี่ตัวน้ำฟงใส่ตาเบื้องดูหลอกแหลกหลอกแหลกอยู่ เฮ้ย
เอาไว้ก็ เบอร์เดี๋ยวพวกนี้
นะครับต้องลองก่อนนะพี่น้องเด้อ
ที่มีอยู่มีมัน
ไม่เป็นไรนะครับสลับสายพร้อมเด้อ ดันเป็นงับเอิงเปิดมาได้นะครับ เช็คเช็คน้ำมันก่อนพี่น้องนี่ครับเดินสายสวยงาม
โอ้หนังหนัง สายมันโค้งว่าใส่กันว่า
นะครับเสร็จจากนี้ครับกะเดี๋ยวสิไปลองอยู่สนามจริงเลยนะครับผม เราเช็คน้ำมันก่อนนะครับเพราะว่าติดตั้งก็ต้องเช็คน้ำมันก่อนนะครับว่ามัน การโยกมันถือจังหวะมันบอนะครับเขาต้องเช็คเบิดเลยนะครับ นะครับตัวนี้เดินสายให้สวยงามเหมือนเดิมนะครับพี่น้องตัวนี้ นะครับขอพวกขอตรงขอต่อมันถ้ามันซึมมันหยังให้พี่น้องเขาขันเพิ่มให้ผมไม่เด้อ นะครับตามจุดต่างๆนั่นแหละถ้าเพราะว่าสร้างเขาก็ขันให้แน่นจนว่าแหละแต่เวลาเขาใส่งานไปจังซี่เพื่อมันซึมหรือว่ามันออกมองใดจังซี่กับพี่น้องเขาก็ขันเพิ่มให้ผมนะครับเด้อ นะครับตัวนี้ สามกุงสามแกน นะครับเบิดนั่นละ ก็เสร็จแล้วนะครับมืออื่น ก็น่าจะออกไปที่จังหวัด สุรินทร์นะครับผม สังขะสองคันเลยนะครับเป็นน้ำยกมันนะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะบอกโปรแกรมอีกเทียนึงนะครับเดี๋ยวไปรีวิวอยู่ปลา ปลาอ้อยพอแล้วเลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวไปกันนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะได้ไปทดลองกันนะครับผม อยู่ปลาอ้อยนะครับผม ตัวนี้ กะเรียบร้อยนะครับผม บ้านหนองยาป้องนะครับผมอำเภอบ้านแท่นจังหวัด ชัยภูมิครับใบดันใบหยังใส่ได้ปกตินะครับผมตัวนี้
นี่เวลาเขาถอดถอดถอดที่ออกนะเขาถอดสายตรงเหนียวก่อน
พ่นสีไว้แล้วเนี่ย
ตรงคู่ตรงคู่ครับ
ครับเมียน
ไอ้ไม่คู่เขากับคู่มันหรอก
พ่นสีไว้แล้วน้ำ เดี๋ยวค่อยพ่นสี เดี๋ยวไปป้าพ่นจังพ่นสีไปตัวชื่นไป ออกไป ไปขึ้นรถพุ่นพอ ไปสดชื่น นะครับ เดี๋ยวไปคีบโชว์เลยนะครับพี่น้อง งานสวยๆมาอีกแล้วนะครับ ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์เกษตรกรเฮานะครับ คีบเฮา เบิ่งรถก่อนเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว น้ำหนาไปเลย จำถนนได้ปะล่ะ เดี๋ยวไปคีบอ้อยนะครับไปเลย จักเหลียวจำบ่ได้กัน ไป ไปน้ำไปน้ำ ไปนะครับผม ทดสอบ อย่าไปเลย อันนี้ไปทดลองไปเนาะ เขาเลี้ยวใส่อ่ะ ไปไปไป แลนเป็นร้อยแลนเป็นร้อย ลุยเลย อยู่บ้านน้องอย่าป้องพี่น้อง เขากลับมาร้องเลยนะครับผม นาเราอยู่ติดภูเขาเลยนะครับผมพุ่นนะภูเขางามๆนะครับภูเขาชัยภูมิพี่น้อง พุ่นนะ เฮ็ดเสร็จเราเขากลับมาร้องเลยนะครับ ไม่ต้องรอช้านะครับ แล่นได้บักเลี้ยวเด้อพี่น้อง ตัวนี้แล้วเอาผานนั่น ไอ้บักไอ้นั่นนะครับผม ไอ้เอียงก็ เพิ่นใส่ริปเปอร์นะครับไถไถอันหญ้าอ้อยนะครับ อยู่ข้างหลังครับท่วงเอา ไปเลย นะครับเดี๋ยวไปติดตามกันอยู่พุ่นล่ะครับเด้อป้าอ้อยกันนะครับ นะครับลงพื้นที่จริงเลยพี่น้องเด้อ เจ็ดเสร็จลงพื้นที่จริงให้เบิ่งเลยนะครับ คล่องตัวดีครับพี่น้อง สบายสบายกับเกษตรกรนะครับผม สำหรับครอบครัวนะครับผม ปีหนึ่งก็จัก สี่ห้าร้อยตันหรือถึงพันตันนะครับน่าจะได้นะครับผมได้วันตะเฮานะครับ หยุมเลยสดชื่นหยุมเลย ถอยถอยมันคนละมันคนละเหลี่ยม ยกยกยก อ้อยแห้งเบิดเหรอถอย บ่ยากหรอกถอย <laughs> ถอยบ่เป็นดิ เอามือน่ะ รถมันเข้าเกียร์ยากครับ รถพอแล้วเข้าเกียร์ยากโอ้ยแห้งเบิดแล้วตัวนี้ หยุมไม่พ้นหยุมไม่พ้นให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อน หยุมไว้ข้างก่อน เออ อันนี้หยุมไว้ข้างก่อนไหม หยุมพี่น้องหยุม ก็ตอบโจทย์นะครับผม สบายสบายครับยี่สิบยี่สิบกองเนี่ย เออยี่ยี่ยี่สิบมัดเนี่ยผมว่านี่สบายนะครับ ปล่อยเลยปล่อยเลย นะครับ มือใหม่อยู่ครับผมมือคีบบ่งงๆครับผม <laughs> เพราะว่าอยู่บ้านส่วนมากก็มีแต่มันนะครับพี่น้อง ถ้าพวกห้าสิบแรงอาจจะคล่องตัวกว่านี้นะครับเพราะว่ามันอันนี้เป็นรุ่นรุ่นเก่า แล้วหยุมให้พี่น้องเบิ่ง ตอบโจทย์นะครับผมพี่น้องบ่ว่าจะจะสิเอาไป คีบไม้อยู่ขอกอยู่ค้าได้เบิดพี่น้องไม้ยงไม้ยางนะครับเด้อสำหรับ นะครับผู้ใดเหมาอ้อยเออเหมาเหมายางเหมาสวนยูคานะครับผมว่าตอบโจทย์นะครับวางก่อนวางก่อน วางหยุมไหมวางหยุมไหมเออ วางลงหยุมแหม
มันเฮียนะมันข้ามบ่หมด
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวหยุมไหมนะครับ นะครับ อันนี้หยุมทั้งใบเลยนะครับอันนี้เพิ่นเอาใบโปกไว้นะครับ อันนี้คือหยุมให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ใส่เกียร์ยากในจักหน่อยคันนี้ครับผมมันเลยบ่ค่อยคล่อง เพราะเพิ่นเพิ่งเอาซ่อมมานะครับต้องเป็นเจ้าของเท่านั้นนะครับถึงที่สะดวก ถึงที่คล่องนะครับรถสี่สิบห้าแรง ถือว่าตอบโจทย์นะครับผมว่าพี่น้อง อีหลีนะครับผมตัวนี้ สบายเลยนะครับ โอเค นั่นละ เอาหยุมอีกจักบาทหยุมอีกจักบาท พอไปเอาหยุมมาขึ้น เอาหยุมมาไว้ขึ้น นะครับเขาคล้องมือคล้องตีนเขาก็เลี้ยวเองนะครับ นะครับเวลาเดินไปหารถก็ยกต่ำๆจักหน่อยนะครับ แล้วเวลาค่อยๆที่ฮอดรถเขาก็ค่อยๆชูขึ้นชูขึ้นพอจะวิดขอบเขาก็หักหัวลงปั๊บ แล้วก็ปล่อยเลยนะครับผม ตัวนี้ อ่าปล่อย นะครับผม ถือว่าโอเคนะครับผมผมว่า ตอบโจทย์กับเกษตรกรรายย่อยนะครับหรืออาจจะเป็นรายใหญ่ก็ได้นะครับที่ว่ารถเขาบ่ถึงรถใหญ่ๆเขาบ่ถึงแต่ เขาขีบใส่เพียงแค่ว่าพวกรถร้อยสิบห้าพวกอีแตนพวกเสียก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับผม ก็เฮ็ดให้ดีเท่าที่เฮ็ดได้นะครับผม นะครับก็หลายคนนะครับเดือนนี้ก็รู้สึกว่าเป็นคันที่สี่แล้วนะครับ แล้วก็เหลืออีกประมาณ สองสามเครื่องว่ะพี่น้อง เดือนสำหรับเมษายนนะครับผม รถมันใส่เกียร์ยากจักหน่อยครับเกียร์ถอย ยกขึ้นสูงๆให้พอแล้วดู หยุมหยุมแล้วก็ยก ทำนี่ก็เลยรถสิบล้อแล้วนะครับทำนี่สิบล้อหกล้อได้เบิดนะครับสูงเติบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาให้เบิ่งจังหวะมันจะอยู่สมมติรถเขาสิเข่าหลอกขอบรถเนี่ยตัวนี้มันจะอยู่ขอไอเลยขอบรถเขาไปหลายเติบนะครับผม กะคือว่าวางอีกฝั่งหนึ่งของรถได้เลยนะครับผม วางของฝั่งอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะครับผมตัวนี้ ยกสูงครับผม ซ้ำที่ใส่พวกหกล้อร้อยสิบห้า สลีนะครับหรือว่ารถสิบล้อที่ว่า คือต่ำกว่าข้อเกษตรนะครับ สบายเลยนะครับผมพี่น้องตอบโจทย์ขึ้นเทิงเลย ปล่อยเลยปล่อยเลยเออนะครับผม นะครับ ไปเอาไปไว้ไปที่นี่ สูงแห้งพี่น้อง เสร็จแล้วก็มาลองให้เบิ่งพร้อมนะครับเด้อตัวนี้ เบิ่งเอานะครับผมสูงอีหลีนะครับ เบิ่งองศาชูนะครับผมเด้อ นะครับเกียบตรงนะครับผม ไปเอาไปไว้ทุกเจิ้น นะครับผม อันนี้พอแล้วกะสร้างโดนเติบแล้วนะครับพอดีเราซ่อมรถบ่ บ่แล้วนะครับผม ก็เลยนะครับ แต่ว่าผมก็พร้อมส่งตลอดแล้วครับผมว่าจะมี เอฟ ซี สั่งแต่ว่าก็ ให้สั่งอย่างหน่อยก็จะจะไก่ เดือน หรือว่าสองอาทิตย์เป็นต้นไปนะครับผม สิสั่งกับอูเฮานะครับ ตอนนี้คีบก็เหลืออยู่หลายตัวนะครับที่ต้องส่ง เอฟ ซี เฮานะครับ นะครับมื้อมื้ออื่นนะครับผมยามแลงขึ้นของนะครับ ไปจังหวัดไอ้สุรินทร์นะครับ สังขะนะครับ แถวบ้านภูมินิยมนะครับเด้อ เอฟ ซี อูไปทุนรอได้เลยนะครับ เป็นรถห้าสิบแรงกับสี่สิบเจ็ดบ่ครับ ติดแนวยกมันนะครับ อยู่บ้านภูมินิยมนะครับ เป็นอยู่นะพ่อเนาะจวดเป็นบ่
บ่ได้ไปจากแก
มันคีบบ่ติเป็นไงเห็นเราถึกใจบ่
ที่แบบ ว่าว่ามันผ่านคักกันละ
ถึกใจยุ่นบ่
อืมคือ
ผ่านคัก
ผ่านคักเลยนะ
ถือว่าตอบโจทย์แล้วเนาะ
เออตอบโจทย์เลย
เป็นไดยกบ่ทันได้เต็มคีบเด้อพ่อบ่ทันได้ถึงกำลังมันเด้อหั่นนี่มันมีอันนี้นะพวกใบอ้อยใบหยังหลายอยู่ แต่ว่าถ้าเฮากองแบบตัดธรรมชาติเฮาเนาะพ่อเนาะผมว่านี่สองกองหยุมไปโลดคือตอบโจทย์พี่น้องเด้อสำหรับเกษตรกรที่ว่าเฮาเป็นรายย่อยรายรายบ่ใหญ่นะครับ สามารถเข้าถึงทั้งราคาทั้งคุณภาพได้นะครับพี่น้อง หรือว่าเป็นสิเป็นรายใหญ่แต่ว่าก็อยากได้คีบแบบนี้ไปใช้ก็สามารถสั่งเฮาได้นะครับผมพี่น้อง
นะ
เฮาเฮ็ดให้ได้เบิดนะครับ
ทุกรูปแบบเลย
แม่นครับผม
เพราะว่าอย่างว่าที่รถเขาก็สามารถใส่อุปกรณ์แนวอื่นเพิ่มเติมได้คิวคือเก่านะ
อืมคืออยากเอาไปไถก็เอาไป
ครับ เอออยากเอาไปใช้ก็เอาไปได้
ถอดทั้งหัวออก
ถอดปากคีบออกได้เลย
ครับ อยากเอาแนวยกมันมาก่ออีกอะ
เออ
สั่งมาได้อีก
ครับ
อืมอยากได้เนื้อตักเอามาเพิ่มอีก
ครับ
อืม
หมายว่าอยู่ในในตัวเดียวกันอันนี้ผสม
จบเลยแม่นบ่พ่อเฮาบ่ต้องใส่รถหลายคันเนาะ
บ่ได้ใส่รถหลายคันบ่เปลืองทุนเนาะ
ครับแม่นบัก
เออบ่บ่บ่ติดหนี้ติดสิน
ปะ อืม แม่นครับผม คือบ่ต้องไปบืนกำลังสูงๆนะพ่ออันนี้คือว่าอืม
ใช้ในครอบครัวได้สบายสบายเลย
ครับสำหรับห้าสิบไร่นี่ถึงร้อยไร่นี่สบายเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
สำหรับอ้อย
แบ่งเบาภาระหลายเติบอีหลีที่อายุยืนแน่อยู่ดอกเกษตรกรบัดน่ะ
อืม โอ้ยคัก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 เติบ
บ่ได้
เพราะมันเป็น
ใส่เหี่ยใส่แฮงหลายคือเก่า
มันเป็นคีบใหม่มานะครับพูดพูดพูดไปคีบทั้งผู้เดียวพุ่นน่ะ
ย้อนปืนกองใบอ้อยเป็นเป็นขยะใบอ้อย
เออ ครับคีบได้เบิดใบอ้อยก็คีบได้พี่น้องคีบได้เบิดแหละ
อ้อยขีดเพียงได้เบิด
อืม สิเบาภาระไปได้อีกหลายนะพ่อเนาะราคาก็บอกสู่พี่น้องด้วยบ่หลายปานใดเด้อพ่อเนาะ
ครับพอไปพอมา
พอไปพอมานะครับ อืมจับต้องได้
ว่า จับต้องได้
อืม
ว่ามีอู่ไพฑูรย์การเกษตรอู่เดียวนี่แหละอยู่ในณเวลานี้
<laughs> เออ ครับผม
อยู่ทั้งใดก็มันอยากหนักแน่จักหน่อยอยู่อันนี้
อืมอืม
หมายว่า
อืม
ยาหมูนะ
ครับ <laughs> ยาเมืองมาซอยเหลือนะครับหลานยาหมูมาซอยเหลือพี่น้องเกษตรกรเฮานะครับ
ซอยเหลือ ยาหมู มาซอยเหลือ อันนี้แม่บ้านก็เป็นคนโน้นสูงด้วยนะ
อืม คนต้องสูงเด้
คนโน้นสูง
ครับ ผมกับอำเภอคงนะครับ หลานยาหมูมาพอกันนะครับ <laughs> เอาขี้ใบสิบัดนี้สุดยอดขี้ใบโชว์เพิ่นนะ <laughs>
ครับ <laughs> สบายอยู่แล้วล่ะบ่ต้องห่วงใช้งานได้จริง นี่พอเราใส่สลีตัวใดที่ว่าจะเอาไปขาย
ตัวนี้ละ
ตัวนี้ติโอ้หยุ่มพอขาวสั่นแหละพ่อเสียนเสียนจักหน่อยอ่ะ เครื่องมือพอเรามีทุกอย่างครับผม เหลือแต่โดรนล่ะเบิ่งทรงอยู่นี่ <laughs> บ่ทันได้ซื้อโดรนหรือซื้อลักซื้อไว้หรือว่าโดรนเรามีทุกอย่างอีหลีนะครับผม
อืมเอาให้แล้ว
อะไร สายสั้นเราให้แล้วบ่พอเราถอดบ่พ่นสีไปแล้วเนี่ย พ่นสีพ่นสีพ่นสีสาย ครับ พอเราสิบถอดบ่
บ่บ่ได้ถอดดอกแต่ว่าสิ
ไปคีบไม่อยู่นี่
เราจะไปคีบของอยู่บ่เด้
บ่สิลองทดสอบเบิ่งลองลองลองแก้ตำหยุมเบิ่งซื่อนะหยุมใบอ้อย
อืมๆ เออเออ
อันนี้ใบอ้อยลุยเลยพ่อ
เราจะไปใส่อหย่างแน่บุ
ตลอดที่แล้วนี่ละ
เออขอรอแค่แหละ ครับอืม โอเคพี่น้องเนาะจะไปพอกันอยู่สุรินทร์กันต่อเลยนะครับสิไปหันรอเรือแล้วนะครับอยู่สุรินทร์นะครับเด้ออยู่อำเภอสังขะบ้านภูมินิยมนะครับผมติดแนวยกมันต่อเลยนะครับ